เหมียวไก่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 เหมียวเหมียวหลวงปู่กลับมาแล้วน้องแมวน้องไก่เด็กวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง น้องเหมียวน้องไก่เด็กวัดโป่งชัยรอรับหลวงปู่กันโอ้ รอรับหลวงปู่กันเป็นแถวแถวเลยเป็นแถวเป็นแนว เป็นแถวเป็นแนว ออกมากันแล้วเดินออกมากันแล้ว หลวงปู่ไม่ได้ เรียกชื่อน้องเหมียวหลายวันแล้วลูก ขอเรียกชื่อหน่อยสิมีใครบ้าง หนึ่งอนง สี่สหายตอนนี้เทาไปแล้วหนึ่งเหลือหนึ่งนะ น้องทองน้องทองผ้าขาว แพนด้าเทาขาวเล็ก สองสหายอยู่นี่สองสหาย แพนด้าขาวหัวเทา เป็นใบแค่แค่แค่ น้องอะไรลูก <laughs> น้องนี่แต่ก่อนเป็นน้องน้องเทาขาว เทาขาวตัวนี้เป็นไม่ใช่น้ำตาลขาวน้ำตาลขาวตัวนี้เป็นดำขาวแล้ว หนุ่มรอหนุ่มรอดำขาว อันนี้ชกสี่สหายอยู่นี่หนึ่ง สี่สหายมี สีดำสีเทา น้องเล็ก น้องเล็กสี สามสีไม่ใช่สามสีหัวสามสีจมูกแดนกับน้องดำขาว น้อง น้องลาย ลายลายลายเรียกลายเรียกลายลายเปลือก <laughs> มีอยู่สามสหายอยู่นี่ โอ้น้องสาม น้องอะไรผ้าขาว ผ้าขาวหลังเหลืองน้อยผอมจังลูก สามสวี สามสวีตาสีฟ้าน้องทอง ทองอ่อนสามสีอ่อน น้องสีสีแว่นดำ มานั่งรอรับหลวงปู่ตรงนี้ นี่น้องผ้าขาวหัวหัวเทาอยู่นี่ยังนอนอยู่ที่เดิม ที่ตรงนี้ของเขาเลย <laughs> กอไก่เงียบเลยลูกกอไก่ กอไก่เงียบเลย ไก่กินอาหาร กินอาหารจากธรรมชาติเงียบเลย กินกันแล้วเนี่ยซ้ายคนซ้ายคนแต่ว่ากินอิ่มแล้ว หลวงปู่ขอนำบรรยากาศเช้าๆ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะยังไม่ได้เข้าไปในในบ้านเลยอยู่ในบ้านมีกี่เหมียวเราไปดูสิ มีกี่เหมียว <laughs> นั่งนั่งนอนนอนกันอยู่ในบ้านก็มีครับ ไปดูกันหน่อยนี่ใครมาแล้วใครนี่ใครเอ่ย เท่าลายเท่าลาย อันนี้ใครอีกอันนี้ใครอีกนั่งอยู่นู่นก็มีนั่งนั่นก็มี นู่นเดินไปโน่นใคร ไปดูในบ้านแล้วดูในบ้านเลยเร็ว อยู่ในบ้านก็มีนี่น้องสีสหายอยู่นี่อีกหนึ่ง ชอบปากกา แพนด้าเทาแพนด้าดำหลังจุด น้องทองอะไรนี่ทองอะไรไม่ทราบเลย <laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาในบ้านกันแล้ว กินอาหารเม็ดหมดไหมลูกอาหารเม็ดให้ไว้ตอนเช้าตีห้า หมดไหมหมดไหม ยังไม่หมด ไม่หมดก็ไม่เป็นไรหรอกไม่หมดก็กินหิวก็กินแล้วเนอะ ข้างบนใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อ่าใครอยู่ข้างบนนั่นแพนด้าแล้วลูก แพนด้าดำ ดำก้นจุด ทางโน้นใครอยู่บนนั้นอีกนะโอ้ ใครอยู่บนนั้นอ่ะ ดูหน้าหน่อยสิ โอ้น้อง ผ้าขาวหัวจุกผ้าขาวหลังจุด ใครอยู่ตรงนี้อีกใครอยู่ตรงนี้ใครนะอันนี้ใคร บุญทรง บุญทรงกับบุญสม อยู่ข้างบน อยู่ตรงนี้อีกหลายเลยครับ น้องเล็กหิวแล้วเหรอกินอาหารเม็ด กินอาหารเม็ดตั้งแต่เมื่อเช้า ออกไปเล่นแล้วก็กินต่ออ้าวตบกันด้วย กินด้วยกันเพื่อนกันพี่น้องกันมาอยู่เล็บตบกันทำไม ไม่ตบไม่ตบกันลูกไม่ตบเนาะเดี๋ยวปู่จัดอาหาร อาหารอร่อยอร่อยให้กินเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะกินอาหารไม่รอไปก่อนลูกนะ โอ้ใครมาอยู่นี่ <laughs> นี่ไม่เห็นหลายนานแล้วนี่ น้องพี่อะไรพี่ชิดชัย พี่ชิดชัยไม่เห็นนานแล้วพี่ชิดชัย เท่าไรแพนด้าแพนด้าเท่าไรพี่ชิดชัย เข้าไปกินอาหารเม็ด ไม่ได้เห็นนานไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาเนาะอืม สำหรับเหมียว เหมียวที่ ชาวบ้านบอกว่าอยู่หัว หัวนา กระท่อมปลายนาในป่าหลังสวนนู่นนะครับ เมื่อวานก็แวะดูแต่ไม่เห็นนะตอนเย็นไม่เห็นครับ สงสัยจะหลบไปแล้วล่ะไม่เจอไม่เป็นไร ไม่เจอก็ไม่เป็นไรถ้าเจอก็จะรับเอาไว้อยู่ ไม่เจอเขาเนาะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าหาไม่เจอ ครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้จัดอาหารให้เขาน้องๆเหมียวได้กินกัน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับชมรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ในคลิปต่างๆที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชมรับทราบเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด